คลิปนี้เด่นบน เดินดีนะครับผม อ่า ก็เดินมายาวนะครับ หลุดไปสองงวดแล้วก็มาเดินต่อนะครับ เดินต่อมาแล้วสี่งวดรวดนะครับงวดที่ผ่านมา สองตัวบนออกสองห้าแปด สองห้าแปดผ่านหนาวผ่านร้อน <laughs> ผ่านความคืนขมมาสั่น อันนี้ตอนที่อยู่ไร่อ้อยนะฮะฝนตกเก็บ แทบไม่ทันนะเปียกปอน อ่ะ เขาเดินมาสิบกว่างวดนะครับหลุดไปสองงวดแล้วก็กลับมาเดินต่ออีกสี่งวดนะครับก็จะลงต่อให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็จะทยอยลงสูตร เด่นบนนะฮะทีนี้ สูตรนะครับ สูตรก็ ใช้ หลักแสน บวกสิบบนบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ หลักแสน ก็คือเลขศูนย์นะครับหลักแสนคือเลขศูนย์ สิบบนก็คือเลขห้านะครับ ศูนย์บวกห้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง ก็คือ เลขศูนย์นะครับ ก็ศูนย์บวกห้าบวกศูนย์นะครับศูนย์บวกห้า บวกศูนย์ ขอย้ายมาทางนี้ก่อนเลยนะครับเนาะ ศูนย์บวก ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า หก เจ็ด สิบหกทค สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำนวณได้ห้า หก เจ็ดนะครับผม ก็จะทยอยลง สูตรเด่นบนเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้วันหยุด นะฮะที่ร้าน สัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ทั้งสาขาหนึ่งและสาขาสอง ก็ลูกค้ามากันเยอะนะครับก็ พยายามทยอยลงนะครับ เพราะว่าหลังจากเงียบเหงากันมาพักใหญ่ๆนะครับ ซึ่ง ที่ร้านสองสาขามีแต่รายจ่าย รายรับน้อยมากครับผม แต่ก็ ทนทนอยู่ฟื้นๆอยู่กันไปครับ หาอะไรทำ อ่ะ ขอฝากช่องนะครับผมครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มา แต่สูตรนี้เขาก็เดินมายาวนะครับ สูตรนี้เดินมายาว หลุดไปสองงวดแล้วก็มาเดินต่ออีกสี่งวดนะฮะที่ผ่านมา เออพูดถึงเลขไหลเจ็ดกับเก้านี่ เจ็ดกับเก้านี่ผม ดูสถิติ ยี่สิบสี่งวดครับ ปีหนึ่งพอดียี่สิบสี่งวด เจ็ดกับเก้าเดินมายี่สิบสี่งวด แต่งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบห้าเขาไม่มานะฮะ แต่อาจจะมางวดนี้ก็ได้ครับ สูตรนี้นะฮะชนสูตรอื่นๆนี่ก็คือเลขเจ็ดนะฮะ ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ แต่เขาก็ชนเจ็ดนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณ พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจครับผมครับ ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ มีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟังนิดหน่อยนะครับ กลุ่มร่วมสร้างโบสถ์นะครับ คือผม สัญญานักแสวงโชค ได้ก่อตั้ง กลุ่มร่วมสร้างโบสถ์ขึ้นมาเมื่อห้าปี ที่แล้วนะครับ เกือบห้าปีนะครับ เกือบห้าปีที่แล้ว ถวาย กลุ่มร่วมสร้างโบสถ์ถวายไปแล้วรวมทั้งหมด เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ ในนี้ไม่มี ไม่มี ใบอนุโมทนาบุญให้ดูนะครับ แต่ใน Facebook ผมสัญญาราศีกันนะครับ จะมี จะมีให้พี่น้องได้รับชมตั้งแต่โบสถ์มีแต่เสานะฮะ แล้วก็มีใบอนุโมทนาบุญนะครับ ใบอนุโมทนาบุญ ทั้งหมดก็สิบกว่าใบนะฮะสิบกว่าใบผม ถ่ายรูปแล้วก็ มีวันที่มี ลายเซ็นของ ท่านเจ้าอาวาส ลายเซ็นของท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะครับ บางคนบอกอืม เขาก็ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับผมครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน นะครับเนาะ กับขอบพระคุณหลายๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ